มีคนถามเรื่องการแช่น้ำ onsen
การแช่น้ำ onsen ก็คือการแช่น้ำพุร้อนแบบญี่ปุ่นนะคะ onsen เนี่ยคือบ่อน้ำพุร้อนที่ผุดขึ้นโดยธรรมชาติ เลยทำให้เกิดแร่ธาตุตามธรรมชาติเนี่ยเกิดขึ้นมากมายเลยนะคะ ก็จะช่วยบำบัดทั้งสุขภาพจิตใจและก็ผิวพรรณของเราด้วยค่ะ ซึ่งอุณหภูมิเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 38-41 องศานะคะ จะมีทั้งแบบกลางแจ้งแบบธรรมชาติเลยนะคะ แล้วก็แบบในร่มก็มีนะคะ ซึ่งเขาก็จะสูบน้ำพุร้อนเนี่ยจากใต้ดินเนี่ยเข้ามาอยู่ในร่ม ส่วนในเรื่องของประโยชน์นะคะ ก็มีมากมายเลยค่ะ เหมาะกับคนที่มีอาการเหนื่อยล้านะคะ เหนื่อยล้าจากการทำงานทั้งความเครียดนะคะ ทั้งร่างกายและจิตใจนะคะ คนที่กล้ามเนื้อรู้สึกว่ามีอาการปวดต่างๆเนี่ยเหมาะมากๆ การแช่ onsen นะคะ จะทำให้การไหลเวียนของเลือดเราเนี่ยดีขึ้น ช่วยปรับสมดุลความดันโลหิตนะคะ แล้วก็ยังช่วยในเรื่องของผิวพรรณด้วย และที่สำคัญเลยนะคะ เวลาที่เรามีความเครียดสะสมเนี่ย การแช่ onsen นะคะ เป็นหนึ่งในวิธีที่ช่วยบำบัดคลายเครียดได้ดีมากๆค่ะ เขาจะช่วยลดระดับฮอร์โมนคอร์ติซอลก็คือฮอร์โมนแห่งความเครียดนะคะ ช่วยเพิ่มระดับ